เอ้ยแนวนี้ได้เว้ย
ไหนอะมองไม่เห็นเลย
มันอยู่
Marked a location.
อ้าเป็นไงล่ะ
แล้วกูลงไหนนี่
เมืองอะไรนี่ เมืองอะไรนี่
ก็เมืองเรานี่ไงดิ
มีลงเปล่าวะ
ยังไม่เห็น
ทำไมเงียบอ่ะ
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน เพื่อนร้านว่ะ เพื่อนขี้ร้านว่ะ
มองไงก็บอดไปรับได้ทั้ง
เออ กูโดดก่อน ไหลมาไหลมา โอ๊ยใครแย่ง
เรียบร้อยเพื่อน
โอ๊ย อีเพื่อนอีเวน ลากูแกะมีตัวพี่มีตัวมีตัวแบบเนี้ย ไปไหนแล้ว
แก๊งละ
โอ้ยแอร์พี่
ไหนวะ
เดี๋ยวกูจะไปยิงทีหลังเฮ้ย
เนี่ย
Marked a location.
เห็นไหม แล้วบอลก่อน
นี่มันแก๊งอะไร
ตัวพี่
นี่มันแก๊งอะไร
ตัวพี่ตรงแอร์ตรงแอร์พี่ตรงแอร์ตรงแอร์
ไหนวะแอร์
กลับกลับ
เดินอยู่
นี่มันแก๊งไล่ยิงบอทนี่หว่า
โอ้เดินกับแอร์นะ ยากเป็นเก่งตัดเลย
โอ้ยเพื่อนมึงร้านกูแยะอีเวนเดี๋ยวกูจะฆ่ามึงเดี๋ยวมึงคอยดูกู ไม่ได้หนูเมื่อกี้หนูไม่ได้เพื่อนเวนเพื่อนเวน
ว่ารอบนี้เข้ากล่องนี้เพื่อนจะลงเก็บไหม
Marked a location.
อุ้ยฝนตกแรงมาก
ว่าเพื่อนหลบ
คิดว่าเพื่อนจะเก็บไหมโอ้
โอเค
ไอ้เอ
เอ้ย
สเค เจ๊
ถ้ามึงเก็บมานี่
เจ๊
เอดับไม่มี
โอ้เจ๊
scope อ่ะ
โอ้เจ๊บูลลี่เพื่อนอ่ะเจ๊
พี่หนูไม่มี scope อ่ะ
เพื่อนเราเป็นคนดี
เออเพื่อนออกจะเป็นคนดีเจ๊บูลลี่เพื่อนอ่ะ โอ้ยนี่มันแก๊ง
มึงจะยังกูยิงอีกยังอีก
นี่มันแก๊งยิงบอทนี่หว่า
พี่ดู scope ก่อนนี้พี่ดู scope ก่อนนี้
เข้าเกียร์ถอยเข้าเกียร์อาร์เข้าเกียร์อาร์
โอ้ยหลักไอ้เพื่อนจะแย่งพี่มันเพื่อนจะแย่งเพื่อน
หวามาด้วย
M4 M4 M4
ไอ้เหี้ย หวามาเก็บด้วยวะเพื่อนแม่งเอาอ่ะ
ไม่เอา
นี่กูเข้าทุกกล่องเลยเนี่ยฮัลโหล เล่นถูกประเทศเปล่าวะไอ้ถูกเซิร์ฟเปล่าวะเนี่ย
ถูกแล้วแหละแต่ทำไมมันไม่มีคนเนาะ
มีรถจิ้มวะ
ซ้าย
เอ้ยมีรถว่ะ
Marked a
เอ้ยนี่
แล้ว
location.
ไงนี่ไงเอ้ย
สองคน
โอ
หลังข้างหลัง้ข้างหลัง
ยในโบสถ์ในโบสถ์ในโบสถ์มีในโบสถ์มี ด้านในโบสถ์เอาในโบสถ์ก่อนอม
อ่ะยิงมาเลยพี่
นี่ใส่ชุด RP ใหม่ด้วยนะมึงอะ
ได้
เจ๊ไม่อีก
พี่มันมาแล้วพี่อยู่ไหนอะ
เจ๊ด้านหลังไม่อีกเจ๊ด้านหลังไม่อีกระวังด้านหลัง
อุ้ยเชี่ยว
อ๋ออยู่บ้านสองชั้น ไปมาพี่มาอย่างเงี้ย
หลังขึ้นมาเจ๊ซ้ายมา เทรดเล่นมันเทรดเล่นมัน
รออยู่
โอ้ยยาโอ้ยยาโอ้ยโอ้ยยายา
หมดบัต
เจ๊ก็วิ่งเข้าวงซิ
โอ้ย
วงอยู่พี่เจ๊ เจ๊คานมา
ว่าเจนึกว่าโกงอยู่ไกล
มีมาอีกนะมีมาอีกนะ
มาแล้ว โอ้ยบอดโอ้ยโยบอดโยไม่หนีกูก่อนเลย
อุตส่าห์ไม่ยิงเลยเจ๊
ไอ้โย
หมดยัง
Excellent work.
เพื่อนล้มพี่เพื่อนล้มเพื่อนล้มเพื่อนล้ม
เอาแล้วเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนแล้วรอเพื่อนเดี๋ยวกูรอกูแป๊บนึง คิดว่าตัวเองเป็นบอยแบนด์ด้วยไงยืนยิงอย่างนั้นนะฮัลโหล
อยู่ไหนมันอยู่ไหนพี่
ด้านหน้าเลย
มอเวดับยิงมันเองพี่ ดูพี่ดูพี่ดูหนูมอเวดับชาร์จ
อ่ะ จัดไปโชว์ดิ
ง่ายๆ
สุดยอดว่ะ
โอ
อ้าว้
โอ้
ทำไมมันจบง่ายเลยวะ
ขับ
เราทำอะไรวะเนี่ย
แค่ขับรถก็แชมป์ได้นะทุกคน อีเจ13ตัวบอท10ตัว
เดี๋ยวเล่นวินกันพี่
ได้จัดไปเจ๊เล่นวินกันเจ๊
โอเค เล่นต้องเล่นตลอดเลยเหรอหรือว่าไง
เล่นตลอดเด้โอ้ก็บอกเดียว
ยิงกันคนละแต่สามนัดตายอยู่แล้ว
ช่วยกันจริงอ่ะมันตายอยู่แล้ว โหลตูมฮัลโหล วิน94เขาจะเล่นวิน94กันนะ โอเค เดี๋ยวรู้เลย
ค่ะ
ไปแยกย้ายแยกย้ายแยกย้ายนะวิน94 นะ
พี่ มี แอร์เหรอ
ฮะ
มีวะ
มี
มีเป็น
มีแอร์พี่
คนด้วยเหรอ
ตี้เลย
Marked a location.
เฮ้ยมีใครได้วินยัง
สีต้นตา
มีคนได้วินยังเฮ้ย
พี่มันมาหาหนูแล้วพี่ไง
กูว่ามีคนตายก่อนแล
โอ้ย้กูว่าแล้ว
วว้าแตกแล้วแตกหนึ่ง
พี่มันดันมาแล้วพี่
แตกหนึ่ง
โอ้
เรา
ย
ต้องเสียสละเล่น
เราเสีย
M4 เพื่อช่วยชีวิตเจ๊ก่อนหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เร็ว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 
ช่ว ยเจ๊ก่อนก็ได้ หาปืนก่อน
ดึงเจ๊อยู่นะดึงเจ๊อยู่นะ มันโถมมาโอมมันโถมว่ะ
เห็นป่ะมันวิ่งมามันวิ่งมา
โอม
เฮ้ย
โอมมันบังคับให้พี่ต้องใช้ M4 อะโอม ไอ้พวกนี้มันบังคับให้พี่ต้องใช้ M4 อะโอม
Watch out!
เจ๊แล้วผมไปหา
เองบังคับข้าเองนะ
ยิงใครยิงเจ๊กูเหรอ
มันมี4ตัวนะเฮ้ยเจอวิน 94เจ๊เอาก่อนเลย
ตัวเนี่ย
โชว์ให้ลูกดูดิเจ๊โชว์ให้ลูกดูดิ
เอาแล้วพี่
เฮ้ยเจ๊ มึงยิงเจ๊กูเหรอ
เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ
อะไรมึงกูว่า
นี่นะวิน94ว้าย
ไอ้
เออ
สี่
เป็นไรกัน
พี่หนูยิงมันน็อกไปแล้วพี่หนูยิงมันน็อกไปแล้วอีวิน
สี่
โอเค
94อ่ะโหเป็นไงหนูได้1 คิวเห็นป่ะโอ้ไม่ธรรมดาจริงว่ะ
โอเค
มัน พี่ไปดูรถทองนี่มีป่ะรถทองอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยบ้าน
เอ้ย
บ้านรถ
นี้โอ้ เราต้องเล่นเราต้องเล่นบนเขาเราต้องเล่นบนเขา
เอ้ย
โยมยิงเปิดแล้วโยมยิงเปิดแล้ว
มุมนี้มองไม่เห็น
มันอยู่ตรงไหนกันวะ
บ้านหลังบ้านพี่
Marked a location.
เอ้ยแนวนี้ได้เว้ย
ไหนอะมองไม่เห็นเลย
Marked a location.
อ้าเป็นไงล่ะ
ชาร์จดิชาร์จดิ
ไอ้ยี่ชาไปดูปืนเลย
เอาชาร์จเอาปืนนี้แตะชาร์จ
มาดิ
เดี๋ยวดิ
มาดิ
มาแล้วเนี่ยมาดิ
มาดิครับ
วิ่งมาแล้ว
โอ้ยโอ้โหบนเขาบนเขาบนเขา
โอ้ยเฮีย เข้าบ้านเข้าบ้าน
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
บ้านหลังไหนอะสองชั้นเหรอพี่
โอ้
ไม่รู้ผมยิงดาวไว้บ้านทางหน้าเจ๊อะ
เฮ้ยขอ บ้านขอบ้าน
เฮ้ยกำลังมีคนยิงเก็บเสียงมาจากไหนวะ
ไอ้นี่ไงอะเอาโอ้ย
เออ
เป็นไงอะเป็นไงอะเอาได้แล้ว
ไกล
เอ้ย
เอาดีเอาดีเอา
เอ้ย
เออ
ดีเอาดี
เออ
เออเอาดี
เอาดิเอาดิ
เอาดีหนึ่งคิวหนึ่งคิวครับหนึ่งคิวครับ
หนึ่งคิวครับหนึ่งคิวเหมือนกันครับ
บนเขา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 พวกบนเขา
มีรถมา
มันจอดป่ะ
จอดิ
เฮ้ยมารับเพื่อน เข้าหนึ่งนัด
โอ้ย เอ้ย
โอ้ยโดนหลังไอ้เหี้ยโดนเขาไอ้เสือ
โตเป็นเจ๊
โอ้ยโดนเขาโดนเขา
ระวังตัวเขายิง โอ้ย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 บอดบอดบอด ฮัลโหลใครมียาน้ำบ้างอะขอยาน้ำบ้างดิ
มีพี่โอ้ยมันคอรถเราอ่ะ อัจจะอัจจะอัจจะ
โอ้โห
เหี้ยบนก็มีล่างก็มีฮัลโหลเคาะอะไรกันเบอร์นั้น
โอ้ย
ขอยาน้ำหน่อย เฮ้ยรถผ่านไปอีกคันนึงโอ้ยเหี้ยรถแตก ไอ้เหี้ยรถชน
พี่มอไซค์พี่มอไซค์มาพี่ โอ้ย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  โอ้
ไอ้เหี้ยนั่นมันโดนเลยโซน
แล้วสั่น
พี่มันมาแล้ว
เฮ้ยมีคนชาร์จ เออแตกไปนี่มึงอะ
สวย
มันล่วงหนึ่งมันล่วงหนึ่ง
เออเคแป๊บนึง
Marked a location.
เอาชาร์จมันชาร์จมัน โอ้ยโดนแล้วพี่
วันที่สอง
Marked a location.
มันเจ็บแล้ว มาอมมาอม
ชาร์จดิชาร์จดิ มาดิ
พี่ก็ล่วงไปดิครับก็ล่วงไปดิครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ครับของแล้วของแล้ว
ฮัลโหลโอ้โห
อยู่ไหนพี่
ข้างนอกข้างนอกข้ามถนนข้ามถนน
Marked a location.
มันปั๊มยาอยู่เ
เค
ตรงบ้านพี่อะตรงบ้านพี่
ที่ยว
Marked a location.
โอ้โหในห้องเล็กห้องเล็กตรงนี้เลย
Watch out!
โอ้โหหลัง
เพื่อนโดนหลัง
ขึ้นชั้นสองไปแล้ว เอ้ยโอ
โอ้
้
ยหนูชนะหนูชนะหนูได้2-3 คิว
โหไหนบอกช้าแล้วก็แต่ละคนจะไม่มาข้าเลย ฮัลโหล
สองตีสองตี
ออกเสียงให้ถูกต้องเลยพี่
ผมเห็นมีตัวซ้ายเหมือนลงข้างบนด้วย
สองตีสองตี
เฮ้ยลงหลุมลงหลุม
สองตี
หลุมในหลุม
มาลงหลุมอวกาศ
มันสองตีเด้อ
ว้า ก็มาดิครับ
โอ้พี่ เฮ้ยใครขับรถเฮ้ยสองตี้พี่
เฮ้ยมีคนขับรถ มันมีสองตีไง
ใช่ใช่สองที่
ก็มาดิครับ
พี่มาหลุมอวกาศอะ
โอ้
ก็มาดิครับ
เฮ้ย นี่ทำไมมันเหมือนมันรู้ดีจังเลยอะพี่
ไหนล่ะหลุมอวกาศอ่ะก็มาดิครับ
มาดิอัศจรรย์เนี่ย
โอ้
ไปดิ
อัศจรรย์ใจ
วินไอ้เหี้ย
ไปดิลุยดิฮัลโหลลุยดิรออะไรอ่ะ
ครับครับ
เอาเลยเหรอพี่
เต้โอ้โห
เอาเลยเหรอพี่
นี่ไง
ถ้าเต้จะแคมป์นะเต้เต้ไปเล่นโซโล่ก็ได้เต้
<laughs> ไม่ใช่พี่ผมไม่มีปืน
โอ้จบแล้ว
ผมเกลียด sniper วินพี่อย่า
พี่มาแล้วพี่มาแล้วอัศจรรย์อัศจรรย์ใจ
พี่ผมไม่ชอบ
รู้ไหม
อุ้ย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 
เจ็บเจ็บ
ก็มาดูครับ
โอ้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ช่วยยิงหน่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Watch out!
โอ
กำลัง้ไปพี่กำลังไปกำลังไป
ยโดดไปแล้ว ถ้าอยู่ใต้โอ้ยด้านบนด้านบน
หนูยิงอยู่หนูยิงอยู่
อ๋อเขาลงไปแล้วเจ๊
ไกลมี
ขอบขอบอ่ะเจ๊ ตูมระวัง
โอเค
ออกไปเจอเลยครับตูม เนี่ยมุมนี้มุมนี้ เลย
Watch out!
ก็มาดีครับก็มาดีครับก็มาดีครับ
ก็มาดีครับ
พี่เหมียววินพี่เหมียววินมาเอาเร็ว
I got supplies.
แจ๋วเล ยงานดี
ดูนะดูนะ โดนกูได้กูด้วย
โอ้ยตกเขาติดร่อง
ตกเขาตกเขา
ขวายิงมาครับ
บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
ทางขวาอยู่นะ ไอ้พวกนั้นก็วินด้วย
บ้านล่างบ้านแดงบ้านแดง
Watch out!
มึงเล่นวินแข่งกับกูเหรอเดี๋ยว
โอ้ยพี่หนูติดแง่งพี่หนูติดแง่ง
แล้วเจ๊ไปติดอะไรตรงนั้นเจ๊แป๊บนึง
พี่ตัวนี้มันอยู่นี่
โอ้ทันไหมน่ะทันไหมน่ะทันไหมไม่ทันละ
Watch out!
มันมีตัวล่างมันมีตัวล่างอยู่ตัวนึงอ่ะอยู่โดดๆเลยเมื่อกี้
ไม่หนู
สองตัวล่างเดี๋ยวพี่เหมียวเล่นตรงนั้นได้ป่ะพี่อุ้ย
แล้ว
ดูดิดูดิดูไว้เต้ดูไว้
พี่ยังไม่เกี่ยพี่
สามตัวนั่นเลยมันยืนกันบอยแบนด์เลย
โอ้ยโอ้ยแจม
ได้การหลบมาได้
หลบได้หลบได้หลบได้ อ๋อใกล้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 ๆนี่เหรอ
ไม่พี่ไอตัว ไกลๆใช่พี่
แลกกันปะล่ะโอ้ ปี๊ดเลยหัวแตก
ครับพี่ เดี๋ยวเพื่อนมันคบไกลๆพี่
หรือต้องถังกลม
ดูไว้เต้ดูไว้
โอ้พี่ผมยิงไปแล้วอ่ะ
โอ้พี่ยิงเข้าหัวก่อนเองยิงอีกฮัลโหล
ไม่ได้ไม่ได้แล้วพี่ ตรง mark เลยครับ ผมมีหุ่นหกพี่
ไอ้ตีด้านล่างมันขึ้นมาแล้ว
อุ้ยเฮียมนดันมาว่ะพี่
เด็กมันเอาอ่ะ
ผมปั๊มเลือดก่อนนะพี่
ปั๊มไปปั๊มไป
ตรงไหนพี่ mark ให้หน่อย
วิ่ง
Watch out!
วิ่งมาแล้วสอง
ตรงคอนเทนเนอร์
คอนเทนเนอร์สีน้ำเงินดันขึ้นมา เรามีด้านล่างอีกตีหนึ่ง
เคพี่
คุณตี้อยู่
เคพี่เค
มีชิดมาตรงนี้ตีหนึ่ง
Watch out!
สองตัว ดูไว้เต้ นี่ ตรงนี้สองตัว
Watch out!
ทั้งหน้าเต้มีสองตัวเขาวิ่งเทรดขึ้นมา
ทางเราเหรอพี่ เคพี่เค
ถ้าพี่ล้มปล่อยพี่เลยพี่ล้มเยอะแล้วน่าจะดึงไม่ทันแล้วถ้าล้มอีก
ผม พี่อย่าล้มดิพี่พี่ให้พาไว้เชื่อผม
โอ้ พี่ มีวิน94อ่ะวิน94พี่เทพมาก เขาอยู่ข้างล่างเต้
Watch out!
อ้าว เคพี่แป๊บนึง
แป๊บนึงพี่ลอม
ผมขอกวด
มารูทของ
ผมขอกวด ผมขอกวดอ้อมก่อน
นั่งรูทของ
ผมขอกวดอ้อมก่อนพี่แป๊บนึง เดี๋ยวโดนดักยิง
โอ้โห ปั๊มยาจะขึ้นอยู่แล้ว
มันอยู่ในบ้านใช่ไหมพี่
ไม่ใช่หลังข้างกูดังข้างกูดัง
เคพี่เคพี่มีในบ้านตัวหนึ่ง
ตามมียาอีกวะ
การมี
ชิดหน้าเต้ไออ๋อข้างหน้า
ล็อกสองพี่ ล็อกในตึกนี้ตัวหนึ่งพี่
Marked a location.
ซ้ำให้ได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่เห็น
ตายหมดพี่
หมดเฉย
Marked a location.
ติดจัดเลย
โอ้อันน่ะ โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
พี่โลนะพี่โลนะพี่โลนะครับ
โอเคพี่ปั๊มยาก่อนเลยพี่ สวยครับ
เจ็บสองแล้วเตะ
ตายหมด เฮ้ยเดี๋ยวหน้าผมพี่
ใช่ใช่หลังเนินหลังเนินหลังเนินพี่กำลังเดินเข้าไปเลยครับ
ทางเนินครับ ผมไม่มีเกาะพี่แป๊บนึง เฮ้ยมันคว้างระเบิดมา สวยพี่ผมกำลังชิดครับ
เหลืออีกหนึ่ง
มันฉีกซ้าย
นี่เป็นไงล่ะมึงรู้จักวิน94ว่าเงา
มาหมดแล้วพี่
โอ้ย โอ้ยเหี้ยแม่งโผล่หน้าเนินมาเกาะสามกูหายไปละลายไปเลย โอ้เลือดเลือดเลือดไหลเป็นโลหิต
โอ้โหหลังมาตรงนี้
Watch out!
เต้ต้องเล่นก่อนป่ะ
มันโดดมาจากไหนวะ
เต้ขึ้นมาแล้ว
ขอล่างมันก่อนแล้วกัน มันหลบทางนี้หนะครับ มันอยู่มุมเนินทางนู้น
ไอ้ทางหน้าพี่แตกเลยวะ
ผมยิงน็อกแล้วพี่แต่ว่ามันมีเพื่อนมันชุบอยู่พี่วิ่งมาหาพี่แล้ว
นี่ไง
น็อกน็อกพี่เหลือตัวเดียวพี่
นี่ไง นี่ไงไม่สนไม่สน
เหลือตัวเดียวพี่
เฮ้ยแอะแน
เหลือตัวเดียวนะพี่
่
Marked a location.
ผมยิงน็อกไปแล้วอีกตัวหนึ่งเหลือตัวเดียวครับ
ด้านล่างเนี่ย เนี่ยด้านหน้าพี่เนี่ย
ผมหายพี่ อันนี้ผมซ้ำนะ เหลือตัวเดียวครับ จุกหลบจุกหลบ <laughs>
อีเสร็จเลยอยู่ไม่แตก
เกี่ยวแล้ว
มึงรู้จักวิน94เปล่า
<laughs> ผมไม่อยากรู้จักเลยพี่เกาสิพี่มาคุยกับผม